ขอเชิญเที่ยวงาน งานนมัสการพระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรครั้งที่ 1 เชิญปิดทองขอพรพระหลวงพ่อจง และหลวงพ่อเพชร วัดหน้าต่างนอก ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานเริ่มวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 มีนาคม พศ 2560 5 วัน 5 คืน มีมหรสพชมฟรีตลอดงาน การเดินทางสะดวก อยู่ถนนสายเสนาพระนครศรีอยุธยา ติดต่อสอบถามจองร้านค้าได้ที่ 035 783 051 035 783 051 ในวันที่ 23 มกราคม พศ 2560 การเดินทางสะดวก อย่าลืมงานนมัสการพระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรครั้งที่ 1 ปิดทองขอพรพระหลวงพ่อจงและหลวงพ่อเพชร วัดหน้าต่างนอก ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานมีด้วยกัน 5 วัน 5 คืน มีมหรสพชมฟรีตลอดงาน งานเริ่มวันที่ 10 11 12 13 14 มีนาคม พศ 2560 งานนี้ดำเนินงานโดยคณะกรรมการวัดคณะศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชน ข้าราชการร่วมกันจัดงาน อย่าลืมไปร่วมงานบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับ ขอเชิญเที่ยวงาน งานนมัสการพระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรครั้งที่ 1 เชิญปิดทองขอพรพระหลวงพ่อจง และหลวงพ่อเพชร วัดหน้าต่างนอก ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานเริ่มวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 มีนาคม พศ 2560 5 วัน 5 คืน มีมหรสพชมฟรีตลอดงาน การเดินทางสะดวก อยู่ถนนสายเสนาพระนครศรีอยุธยา ติดต่อสอบถามจองร้านค้าได้ที่ 035 783 051 035 783 051 ในวันที่ 23 มกราคม พศ 2560 การเดินทางสะดวก อย่าลืมงานนมัสการพระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรครั้งที่ 1 ปิดทองขอพรพระหลวงพ่อจงและหลวงพ่อเพชร วัดหน้าต่างนอก ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานมีด้วยกัน 5 วัน 5 คืน มีมหรสพชมฟรีตลอดงาน งานเริ่มวันที่ 10 11 12 13 14 มีนาคม พศ 2560 งานนี้ดำเนินงานโดยคณะกรรมการวัดคณะศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชน ข้าราชการร่วมกันจัดงาน อย่าลืมไปร่วมงานบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับ ขอเชิญเที่ยวงาน งานนมัสการพระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรครั้งที่ 1 เชิญปิดทองขอพรพระหลวงพ่อจง และหลวงพ่อเพชร วัดหน้าต่างนอก ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานเริ่มวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 มีนาคม พศ 2560 5 วัน 5 คืน มีมหรสพชมฟรีตลอดงาน การเดินทางสะดวก อยู่ถนนสายเสนาพระนครศรีอยุธยา ติดต่อสอบถามจองร้านค้าได้ที่ 035 783 051 035 783 051 ในวันที่ 23 มกราคม พศ 2560 การเดินทางสะดวก อย่าลืมงานนมัสการพระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรครั้งที่ 1 ปิดทองขอพรพระหลวงพ่อจงและหลวงพ่อเพชร วัดหน้าต่างนอก ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานมีด้วยกัน 5 วัน 5 คืน มีมหรสพชมฟรีตลอดงาน งานเริ่มวันที่ 10 11 12 13 14 มีนาคม พศ 2560 งานนี้ดำเนินงานโดยคณะกรรมการวัดคณะศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชน ข้าราชการร่วมกันจัดงาน อย่าลืมไปร่วมงานบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับ